เราปิ้งกัน้องเย็นป้ายบ่โดนปายบ่เ็นเย็นเ็เมเลยน้ำสั่านต้าโ้ำอะไรเดิมๆเห็น้ำขึ้นเลมาชับกัน้เรือหมอหาไดว่อนปลาครับส่วนปลาวันนี้รัดมาตุนปลาอยากดูปลา

โอ้ยข่าวสิข่าวโอนเลโอ้ยไม่ต้องสนอโอดแล้วข้าวสวยขนาดนี้นี่ในมือได้ใจเราจะสนอโ้ยข้างสวนปลาครับทำไมเอาโอนข่ายุ่งก็มีข่ายนาก็มีไม่สนอไมสนอเจ๊น้องานี่านน